แม่ไม้
ครับ
เขาเรียกแม่ล้าง
ครับ
ฉะนั้นจะต้องเข้าใจระหว่างไม้กับล้างด้วยนะ
ครับ
สามีต้องเสียชีวิตจะเสียชีวิตด้วยเหตุใดก็ตาม
ครับ
แต่ต้องเป็นการเสียชีวิตนะเรียกว่าผัวตายลูกชายโทน
แล้วต้องมีลูกชายคนเดียวอีกยากขึ้นไปอีก
ต้องมีลูกชายคนเดียวและโดยเฉพาะเวลาเข้าไปเอานะ่ะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆนะไปขอเอาก็ไม่ได้
มีเคสการขโมยอีก
ไปซื้อก็ไม่ได้ต้องขโมยเท่านั้น
<laughs> ครับ ครับ
และการขโมยมันก็ต้องมีเคล็ดไม่ใช่ไปหยิบเอาแล้วก็ไม่ได้อีก
ครับ
เขาจะต้องใช้ปากคาบออกมา
ครับเงี้ย
ใช่
ครับ
จะคาบส่วนใดก็ได้ที่เราคาบได้
ครับ
ใช้ปากคาบแล้วเดินออกมาให้พ้นเขตบ้าน
ชายบ้าน
พ้นเขตบ้านเขาแล้วนั่นแหละเราถึงจะเอามาถือเอามาอะไรได้
ครับ ครับ
นะอันนี้มันมีเคล็ดของมันทุกอย่างแหละ
ไม่ต้องมีคาถาอะไรนะครับ
ไม่มี
ใช้ปากคาบออกมา
หรอก มันใช้ปากคาบออกมา
ครับ
อันนี้เคล็ดโบราณโดยแท้นะ
ครับ
เราจะไม่เอามาทำเครื่องรางใดๆเลยก็ได้นะไม่ต้องมาแปรรูป
มี